ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
ปลาคาร์ฟดูดนมนะคะ บริเวณนี้ ซื้อนมให้ปลาคาร์ฟดูดขวดละสิบห้าบาท ห้ามนำอาหารจากข้างนอกมาให้ปลาโดยเด็ดขาดเพราะปลาที่นี่มันจะดูดนม อย่างอื่นไม่ดูดดูดนมนะคะ
บ้านทำจากดิน
และบ้านที่เห็นก็คือบ้านทำจากดิน ดินแท้ๆ ดินแท้ๆ ทำจากดินเหนียว ปลาครับที่นี่ดูดนมค่ะ ดูดนมไม่หมดอายุ นมจากขวด บ้านดินอินทนัทโครงการในพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นะคะ สร้างไว้เป็นบ้านดินมีทั้งหมด ที่เห็นสามหลัง นะคะ ช่างกำลังสร้าง ดินทรายและก็แกลบ ป้าช่างเก่งจังเลย ปั้นเองทุกรูปเลยใช่ไหมคะ ปั้นตั้งแต่หนุ่มยันแก่ เรียนจบอะไรทำไมเก่งจัง เรียน ช่างวาดรูป สมมุติว่าเรามีตังค์สมมุตินะตอนนี้ไม่มีหรอกเรามีตังค์เราอยากจ้างไป ปั้นเป็นอยู่สวนอยู่อะไรรับจ้างไหม รับอยู่รีสอร์ทก็รับอยู่ใช่ไหมคะ ชื่อว่าช่างอะไรคะ อาจารย์ทศพรเบอร์โทรเบอร์โทรอะไรคะ
ค่ะ ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดห้าหก
เจ็ดห้าหก
สองเก้าเก้าเจ็ด
สองเก้าเก้าเจ็ด
จบไทยวิจิตรศิลป์เนี่ย
ไทยวิจิตรศิลป์อ่าเดี๋ยวนี้ยังอยู่ไหมโรงเรียนนี้
ไม่อยู่แล้ว แกว่า
เคยได้ยิน
ติดอาจารย์เปียก
เออเคยได้ยินเดี๋ยวนี้
ไม่มีแล้ว
ไทยวิจิตรศิลป์แต่ก่อนดังมากเราเป็นวัยรุ่นเรายังมาอยากมาเรียนเลย
อ่า
อืมเราทำแบบนี้เราทำเป็นจุด
ที่วัดนี่คือเป็นศิลปะทั้งหมดงานดิน
ไม่ใช่ เพิ่นเวลาจ้างจ้างเป็นจุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จุดนี้เท่านั้นเท่านี้
แล้วแต่งานบางทีก็เหมาเลย
อืมอันนี้จุดนี้อันนี้ก็เป็นจุดนี่เนาะ
อ่า แกปั้นปูนเปิดแกก็ได้หมด ปั้นปั้นปูน
จังหวะดีจังเลยจะได้มาเผยแพร่สู่ชาวโลก
ตอนนี้
ให้รับรู้
บ้านดินในเมืองไทยกำลังนิยมเยอะ
บ้านดินก็ทำเองใช่ไหมคะ
ทำเองค่ะ
ช่างทศพรเป็นคนนครปฐมนี่เหรอ
แกคนสมุทรสาคร
เป็นคนสมุทรสาครขอขอนำหน้าตาอันศิลปะนี้ออกสื่อหน่อยนะคะ
เปิดหมวกหน่อยค่ะเปิดหมวกหน่อย
<laughs> เปิดหมวกหน่อยค่ะขอขอนำออกสื่อหน่อยนะคะ คนทั้งโลกจะได้เห็นว่าป้าคนไทยนี่เก่งมากๆเลย สุดยอดเลยความเก่ง
เป็นที่เดียวในประเทศไทยที่งานศิลปะดินปั้น
เออ บ้านหลังนี้ก็ช่างทศพรทำเลยฉาบเอง
ใช่ค่ะ มีที่มีลูกมีช้างมีลูกน้อง
อ๋อมีลูกน้อง
แต่งานปั้นนี่ของแกคนเดียวเลยงานปั้น
งานปั้น
พวกโครงสร้างกับตัวบ้านนี่
พอปั้นขึ้นรูปที่แรกมันจะร้าวใช่ไหมแล้วเราก็มามา
มีเป็นหมดตัวต้องมีรอยร้าว
เราจะต้องรอรอให้มันนั้นแล้วก็มาทำใหม่อีกรอบ
แต่ถ้าเราเราผสมได้ครั้งเดียวมันจะแบบแตก
ถ้าท่านไหนที่อยากให้ไปปั้นที่รีสอร์ทหรือโรงแรมหรือบ้านสามารถติดต่อได้นะคะ
ต่อได้
ช่างทศพรนะคะรับงานทั่วราชอาณาจักรทั่วโลกก็ได้ ดีไม่ดีอาจจะมีฝรั่งมาจ้าง
ก็มีต่างประเทศ
ใช่ใช่ถ้าฝรั่งเห็นเขาจะทึ่งนะ
มาค่ะมาดูงานกันที่นี่
เออ จังหวะดีมากมีวาสนา เจ้าของช่องช่อง teeranan teeranan kw มีโอกาสดีมาเจอช่างพอดี
งานแกก็มีแฟนคนสร้างบ้านดิน
นะ ค่ะ เฟซ
คนสร้างบ้านดิน
คนสร้างบ้านดิน
อาจารย์นวพร
อาจารย์ณวพรชื่อนวพรเหรอ
ค่ะทศพรนี่นวพร สองคน
สองคนสามีภรรยา
ใช่
โอ้ค่ะค่ะอ่าสุดยอดขอนำเสนอสื่อหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจะได้เห็นตัวเอง
ค่ะ
<laughs>
เราที่นี่ก็จะให้เราไปสอนให้นะก็ไป ใครอยากเรียนรู้ไปสอน
ภรรยาก็ปั้นเป็นไหมนี่
ก็ช่วยเขา
ช่วยใช่ไหมคะ อ่า ไม่ธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ธรรมดาที่ไม่ธรรมดาจริงๆ
อันนี้อันนี้รู้แล้วใช่ไหมคะ
อันนี้ถามหน่อยมุมนี้ใช้เวลา
ใช่
นานเท่าไหร่คะ
ทั้งหมดเนี่ยนะทั้งหมดเลยใช้เวลาอยู่ที่งานปั้นเนี่ยแล้วก็เป็นอาคารด้วยหนึ่งปี
หนึ่งปี อาคารปั้น ทั้งอาคารทั้งปั้นหนึ่งปี งบประมาณนี้ไม่ธรรมดาเนาะหลายล้าน
ก็ประมาณทั้งหมดเลยเนี่ย สามล้านกว่าบาท
สามล้านกว่าบาทแต่ถ้าเทียบกับผลงานถือว่าถูกนะเนี่ย
คือ ถ้าเป็นงานใช่ถ้าเป็นงานโครงสร้างแบบงานปูนทั่วไปค่ะ อันนี้เป็นเกือบสิบล้านอะ
ถือว่าถูก
แต่งานดินเราก็คิดแค่นี้แต่ไม่ได้อะไรกับวัด
โอ้พ่อทำให้วัด
เอาเป็นที่เผยแพร่ด้วย
เนื้อหาเนื้อที่ไม่ใช่เนื้อหาเนื้อที่หลายตารางเมตรเลย
เป็นไร่ได้มั้งตรงนี้
ราคาแค่สามล้าน
มันหลัง ค่ะด้วย
โอ้ อนุโมทนาสาธุ
อันนี้จะเป็น อันนี้ระลึก รัชกาลที่เก้า
เข้าไปนี่ใช่ไหม
มอบได้ค่ะ
โชคดีมีวาสนาจัง
ภูมิพล แก
ค่ะอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นนางกินนารีสององค์เลย
กินรีสององค์
ค่ะ
กินรีนี่ก็คือเขาจะมีหน้าตาเป็นคน
ใช่
และก็
ตัวเป็น
ตัวเป็นนก
เป็นนกค่ะ อันนี้เป็น อ่า ผมชื่อ
มัจฉา
มัจฉานุกับนางเงือก
มัจฉานุ กับนาง
กับนางเงือก
นางเนื่อง
นางเงือกค่ะ
โอ้ส่วนมากตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์มา
อันนี้นี่มหาชนกนะคะ
มหาชนกอันนี้มหาชนกแต่ฝั่งนี้ฝั่งนี้อีกคนละอัน
ค่ะ คืออันนี้เนี่ยจะลึกถึงเลยรัชกาลที่เก้า
โอ้แต่ฝั่งนี้มีรามเกียรติ์ปนมาด้วย
ใช่
อันนี้พระมหาชนก
ค่ะ
ใครเคยอ่านไหมพระมหาชนกว่ายน้ำใน
นี่นั่นหลวงรัชกาลที่เก้า
ความเพียร
อันนี้เป็นรามเกียรติ์อันนี้ก็ต่อห้องนี้
ค่ะ
มีห้องนี้แต่ไม่ได้ทำต่อ
ค่ะ อันนี้ ขณะที่ว่ายน้ำในทะเลก็จะมีสัตว์มีปลามีเต่ามีปลาหมึกมีทุกสิ่งทุกอย่าง
มี มีก็เหมือน ที่นี่เหมือนเป็นมารน่ะ
อืมสร้างถวายแด่ รัชกาลที่เก้า
แต่ทุกคนก็มาเคารพ
<laughs>
ไว้เป็นที่ระลึก
นี่ จากเรื่องพระมหาชนกมีเรือด้วยเรือจะล่ม
เรือนี้ที่ พระเจ้าแกจะออกไป
พระมหาชนก
ค่ะไปเอาเมืองคืนน่ะที่ในหลวงแกทำไว้
อ๋อสุดยอด
กลับไป ไประหว่างอยู่กลางทะเลเนี่ยถ้าเจอมรสุมอะไรเงี้ย
อ่า
ลงไปในนั้นก็ต้องมี เนี่ยพวกมาร
ค่ะ
อันนี้นางเมขลา
นางเมขลา
ลงมาชุบคือลอยคออยู่ในทะเลอ่ะเจ็ดวันเจ็ดคืน
ใช่ แต่ฝั่งนี้
จนนางเมขลาเห็นแล้วสงสารก็ลงมาช่วย
แต่ฝั่งนี้เป็นลำเจียนฝั่งนี้เป็นพระมหาชนก
ตอนนี้จะเป็นรามเกียรติ์
ค่ะ
เดี๋ยวห้องนี้กำลังจะทำต่อคือเป็น
ค่ะ
เป็นไหม
ค่ะ เอาเราตรงไหนก่อน
อะไร
ค่ะ
ตอนนี้เป็นทุกอย่าง ประมาณสองปีที่เราทำไว้แล้วกลับมาทำใหม่เมื่อก่อนมาก่อนเมษาเนี่ย เปลี่ยนแปลงรูปปั้นใหม่หมด
แต่ก่อนเคยทำแต่ไม่ใช่รูปปั้นนี้
ใช่เปลี่ยนมาเปลี่ยนรูปปั้นใหม่ งานปั้นใหม่
อันนี้เรื่องราวของ
เป็น พุทธพุทธประวัติ
พุทธประวัติของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เจ้า อันนี้ปัญจวัคคีย์
ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า
อ่าอันนี้จะตรัสรู้
ตอนนี้
อันนี้ปรินิพพาน
ปรินิพพาน
ใช่
ต้นก็คือต้นสาระ
ใช่
ฝั่งนี้ล่ะ
ห้องนี้ก็เป็นตรัสรู้ อัตสูตรตรัสรู้และปรินิพพานอยู่ห้องนี้เลย
อันนี้ตรัสรู้นะคะ
ที่จะประสูติ
ประสูติอุ้ยออกมาเดินได้เจ็ดเก้า
ค่ะ ปั้นทั้งปูนนะ
ออกผนวดตอน
ตอนที่สละละออกออกจากเมืองมาจะไปบวช
ออกจากเมืองได้สามสิบห้าพรรษา
ใช่
กำลัง บำเพ็ญทุกข กิริยา
ใช่
อดข้าวอดปลาตอนนี้นะ
จะปลดกาปมผมนะ
จะปรงผมแล้ว
ออก
ใครยังไม่เคยมาก็มานะคะที่วัดไร่ขิง
เดียว ในประเทศไทย
ที่เดียวในประเทศไทยเคยมาวัดไร่ขิงเมื่อ หลายสิบปีไม่อลังการเท่านี้เดี๋ยวนี้สุดยอด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สุดยอดอลังการมากหมดแล้วใช่ไหมคะ อันนั้นก็คือให้คนอยู่
ห้องพัก
ห้องพัก พักคนปั้น
ของท่าน ไม่ใช่ไงท่านเจ้าคุณ เวลาเป็นที่แขกมาแกก็เอาไว้รับรอง
ความคิดความอ่าน ท่านเจ้าคุณเนี่ยเนาะ
แกชอบ แกไปเห็นเราทำอยู่ที่กำแพงเพชรแล้วแกก็ตามมา
อืม
ตามให้มาทำที่นี่
ก็สวยจริง
ท่านเจ้าคุณท่านชอบบ้านดินไปที่บ้านดินวัดไร่ขิง
ๆบ้านดินบ้านดินโอ้
ไร่ขิงอ่ะเยอะเลย
แฮชแท็กเยอะๆแฮชแท็กเยอะๆโอ้
เยอะเลยค่ะ ในยูทูบ มีเยอะ
เดี๋ยวจะ
ผลงานทั้งหมดเนี่ย
เออเดี๋ยวไปลงเดี๋ยววันนี้ล่ะจะลง
<laughs> มีค่ะ ยูทูบ ลงไปเยอะ
โอ้
นี่เป็นลูกชายคนนี้
อ่า
ผู้โครงสร้าง
ลูกชาย ลูกชายก็ช่วยกัน
ใช่
ครอบงานครอบครัวจริงๆเนาะ
<laughs>
บ้านดินอินทนัท เป็นดำริของพระเทพศาสนาภิบาล เจ้าอาวาสวัดไร่ขิงนะคะ ประมาณในการสร้างอลังการแต่ แค่สามล้านกว่าบาทเพราะช่างเอาไม่แพงช่างก็มีใจรักในงานศิลป์เรียนจบไทยวิจิตรศิลป์ เก่งมากเลย ท่านใดมีโอกาสมาวัดไร่ขิงก็อย่าลืมแวะมาชมบ้านดินอินทนัทนะคะ ก่อนจะถึงบ้านดินก็จะเป็นบ่อปลาคาร์ฟดูดนมเข้าไปสวยงามมาก มาวัดไร่ขิง หลายรอบแล้ว เพิ่งมาเห็นบ้านดินที่น่าดูน่าชมอลังการงานสร้าง ชื่นชมคนศิลปะที่สรรสร้างงานเพื่อโลกใบนี้ค่ะ